มันไม่แปลกเลยครับวันนี้ที่คนคนหนึ่งไม่เลือกคุณที่คนคนหนึ่งเลือกมือที่สาม หนึ่งครับ คุณยังไม่ได้ขายครับ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข ถ้าเขาเลือกคนอื่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้ขายไอเดียครับสองครับความรัก เท่ากับความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากอวดอยากประดับบารมีอยากให้คนอื่นอิจฉาแสดงว่าคุณไม่ได้กระตุ้นความอยาก ในตัวของแฟนคุณครับเขาเลยไม่เลือกคุณครับสามครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจ ไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เป็นศัตรูหรือเป็นคู่ทะเลาะต่อล้อต่อเถียงคนเราอยากได้คู่ชีวิต เอาไว้เย้ายวนใจครับไม่ได้เอาไว้เป็นศัตรู แสดงว่าวันนี้นอกจากคุณยังไม่ได้ขายไอเดียนอกจากคุณยังไม่ได้กระตุ้นความอยากคุณยังทำตัวเป็นศัตรูกับเขาครับเช่นการบ่นกลด่าโกรธเกลียดโทษฉันว่าแล้วฉันบอกแล้วทำไมไม่ฟังฉันนู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ครับเมื่อคุณยังไม่ได้ทำตรงนี้คุณไม่ได้ทำคุณยังไม่ได้ทำสามข้อนี้ อย่าคาดหวังครับว่าใครจะรักคุณไปจนตายการที่มีใครบอกคุณว่าคนจะรักยืนอยู่เฉยๆเขาก็รัก ใช่ครับ แต่นั่นมันช่วงแรกเรื่องนี้นะครับไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก คุณต้องลดอีโก้ของคนลงมา เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนมันตั้งกำแพงกับคุณอะคือคือคนมันมีอีโก้กับคุณอะ เมื่อนั้นน่ะ มันจะยากมากครับในการทำให้คนเลือกคุณ เพราะเขามองว่าคุณเป็นโลโก้ของการเป็นศัตรูเป็นโลโก้ของความ toxic เป็นโลโก้ของความเครียดไปแล้ว มันยากครับที่คนจะกลับมารักเรา คุณต้องลดกำแพงในใจของคนลงก่อน โดยเฉพาะวันนี้หลายๆเคสเนี่ย คือถามว่ารักกันไหมก็รักกันนะครับแต่พอทะเลาะกันเนี่ยมันพูดคำบางคำที่ไม่ค่อยสวยออกจากปาก คำบางคำที่ทิ่มแทงจิตใจกันและกันออกจากปากครับพอคนมันมีภาพจำมองว่าเราเป็นสิ่งแย่ๆความรู้สึกแย่ๆพอ มองเราแย่มันจะมีเคมีตัวตัวหนึ่งเราเรียกว่าสารคอร์ติซอลมันหลั่งออกมาฮอร์โมนแห่งความเครียดพอหลั่งออกมามันไประงับยับยั้งเทสโทสเตอโรนของผู้ชายหรือเอสโตรเจนของผู้หญิงคือฮอร์โมนทางเพศพอคนหมดความเสน่หาเขาก็เลยไม่เลือกเราครับและไม่ควรไม่ควรยิ่งเขาไม่เลือกคุณคุณยิ่งห้ามทำตัวไร้ค่านะคือคนไม่เลือกที่คุณไม่ได้ขายไอเดียไม่ได้กระตุ้นความอยากไม่ได้คือคุณไม่เข้าใจ process ตรงนี้ก่อนพอคุณไม่เข้าใจ process แล้วคุณยิ่งไปทำตัวให้ตัวเองดูไร้ค่ามากขึ้นเช่นไปตื้อไปง้อส่งข้อความซ้ำๆโทรซ้ำๆ ขอโอกาสซ้ำๆมันยิ่งทำให้คุณดูแย่ไปกันใหญ่ มันจะมีสี่สิบแปดข้อครับนะที่ทำให้เราดูไร้ค่า ใครอยากได้เรื่องนี้เอาเอาไว้เตือนตัวเองนะครับว่าสี่สิบแปดข้อนี้ไม่ควรทำแชร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับไม่งั้นระบบไม่ดูนะครับ แล้วพิมพ์คำว่ามีค่าครับแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสี่สิบแปดข้อนี้ให้คุณเอาไว้เตือนใจตัวเองว่าเฮ้ย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำยิ่งเขาหมดรักเขาไม่รักเขาเลือกคนอื่นแล้วคุณยิ่งทำมันจะยิ่งดูไร้ค่าแล้วเวลาที่คุณใช้จิตวิทยาในการดึงเขากลับมาหรือทำให้เขากลับมาหลงไหลอีกครั้งมันจะยิ่งยากพิมพ์ว่ามีค่าครับนะแล้วบอทจะส่งให้ครับนะ มันจะจำกัดอยู่ที่สามสิบท่านนะครับต่อหนึ่งข้อเพราะงั้นเนี่ยก็ใครไวใครได้นะครับใช่ไหม วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ